กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคน วันนี้ก็มาพอกับสองสติกบ้านนาซาแนวพี่น้องมาเลยกราบทวักทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้อง มาได้ดูคลิปมาหลายมือหลายเดือนพันเติมเลยเนาะพี่น้องหลายแล้วพี่น้องหลายแล้วค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง คือว่าสอบโคสติกมันมีปัญหาอยู่คลิป โทรศัพท์สติ๊กมีปัญหาพี่น้องวันนี้ก็ มาพี่น้องมากินมาม่านำกัน กราบสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสุขุชน ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามและส่งสติ๊กตลอดเป็นกำลังใจให้สติ๊กเด้อพี่น้องเด้อไปไปสู่ไปนำกันพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกันเนาะพี่น้องเนาะ มันมีแนวกินยังเนาะพี่น้อง ต้มหมี่
น้า กินตรงนี้ไปกินน้ำกัน
แค่แถวอ่ะ ช่างดังป่ะ อืม มามา เราป่ะ
มาติมขึ้นแม่
เอาไปตั้ง
มาดู ต้องใช้สิเพศนี่
เอาบอกมันจะอ่อน แรงก็กิน มันจะแสบไปหน่อง แล้วป้าเหือหัว หัวเหือ กินจ้ามันก็กินน้ำผมกินขี้จะกินน้ำบ่
เอากินให้ขอที
กินขี้บนหัว
บอก
พี่มันนั่งพี่เอาของ กินสั่งไปเลยกินเจลีนผมเนาะ
กินสั่งไปเรื่อยกินเพื่อลีด
แดดหอดได้ไหม
สาวเลือกกินสาลี
พอแล้วจะเอานี่นะลูก
บ่
มันไม่ใหญ่ก็เลย หน่อยสิแม่ อืม
กินผัก
แค่แค่ว่ะ ผักใส่ละลายก็ดีเนาะ
จะใส่ตับหัวน่ะ
อืม ใช่ปะ น้ำมือใช้เพื่อกินพี่น้องอยากกินเพื่ออยู่ โอ้ดีสุดเลย คือเรื่องจัดไปเพื่อขึ้น เมียมันดูหนามันตัดตัด
ไป
จัดสละ
จัดนะ
อืม
มันว่าตอนนั้นเด้เอาเปิดเมง
มันเจ็บหืดเด้
ไปแล้วคันนี้แล้วผักผัก กินแต่ผักว่ะ
ก็จะปากแบบอยากเขาจะเต็มเลย เดี๋ยวไม่มือกันเรื่องเรื่อง นี่ไปเก็บมาให้กินชมเนาะ ชีวิตคนบ้านนอกก็จะมีพี่น้องกินข้าวแล้วกินสมมาให้ ตอนเที่ยงหาสมให้เสียบกินกันแค่นั้นแหละพี่น้อง ช่างคือมาม่าเลย
จะลองบริเวณและเหือน
เพื่อไปเตี้ยงจัง
ไปเฮ็ดเหือนนี่สำนี้แหละแม่ มันจะไปให้
ครับ
แซ่บ
แซ่บ ก็คือบ้านไม่ใช่ละ
เรียน
กันงู จีไร คือมาเนี่ย
นี่แม่เลขมันอยู่ไหนเนาะ
อืม
เลขมัน
อืม
นี่
อืมเด็กทั้งหมด
เลขฮะ
ที่ได้รีพี่น้องซื้อเลขไข่วัน ซื้อเจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสอง ซื้อสิบหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ออกเจ็ดสองพี่น้องจะได้ เลขเราออกแปดสองเลขไทยออกเจ็ดสอง กัน เดี๋ยวพอแล้ว
เอาแม่เอาหนังนี่
อืม
เด้อหนังเด้อ
อืมอืมอืมเอาหนาแม่ ลูกมีลูกคุณ มันขึ้นเป็นอย่างแกพี่น้องเอ้ย มันแรกหัวอะไรมึงเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็คือได้ จบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เจอกันในคลิปหน้ากับสองสาวติ๊กบ้านนา Channel พี่น้อง จังไดก็ฝากติดตามทั้งสองสาวติ๊กบ้านนา Channel นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามมาเบิ่งคลิปของสติ๊กตลอดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณจากอกจากใจจริงๆพี่น้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆคลิปมื้อนี้ก็คงได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องคลิปมื้อนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย